ตอนแรกที่ได้มาเนี่ยผมไม่รู้อะไรเกี่ยวกับมันเลยนะครับสิ่งเดียวที่ผมรู้คือ mouse pad ตัวนี้เนี่ยเป็นการ co ระหว่างแบรนด์ Loga กับร้าน micemod นะครับก็คือการ co ระหว่างแบรนด์ไทยกับแบรนด์ไทยนั่นแหละ
นอกนั้นก็คือไม่รู้อะไรเลย
อยากลองใช้แบบไม่ต้องมีข้อมูลอะไรทั้งนั้นอะไรแบบเนี้ยซึ่งหลังจากได้ลองใช้มาสักระยะหนึ่งเนี่ย
เฮ้ย นี่มัน mouse pad premium เลยนี่หว่า คือผมไม่รู้นะว่าหน้ากล่องเขามีเขียนไว้หรือเปล่าว่านี่ Premium หรือไม่พรีเมียม
มีเนี่ยเนี่ยเนี่ยมีนะเออข้างหลังก็มี
อ่าโอเคงั้นไปดูกล่องพร้อมๆกันอีกรอบแล้วกันนะครับว่ากล่องเป็นไงบ้าง
กล่องก็จะมาสไตล์ flat box นะครับเป็นกระดาษสีน้ำตาลกระดาษ kraft อะไรสักอย่างเทือกๆเนี้ย clean มากแล้วก็ดูดีมากนะครับข้างหน้าก็จะมีเขียนชื่อรุ่นไว้นะครับเทนจิเทนเทนชิเทนจิหรือเทนชิ ผมผมเรียกว่าเทนจิแล้วกันนะครับ Tenchi Pro Premium eSport Mousepad เนาะด้านหลังก็จะมีพวกสเปคอะไรพวกนี้นะครับแล้วก็จะมีคล้ายๆ thank you card นะครับที่ติดมาติดมาเลยป่ะอ๋อติดเทปมากล่องก็ประมาณนี้เนาะขั้นตอนการเปิดก็ไม่ได้มีอะไรมากมาย
มือ แม่เจ้าโว้ยจะถึงแล้วเดี๋ยวโอ้ยโอ้
ใช้ไล่ใช้ไล่ใช้กำลังใช้ไล่อ่าโอเค mouse pad กางออกมาวางครั้งแรกเนี่ยตามมุมตามขอบเรียบแป้กับโต๊ะเลยนะครับไม่มีเด้งไม่มีงอของผมอาจจะมีแค่ตรงมุมนี้ที่จะแบบนิ่งนิดเดียวนิดเดียวจริงๆแต่ก็ถือว่าดีกว่าค่าเฉลี่ย mouse pad หลายๆตัวที่ผมเจอมาเนาะถือว่าดีแล้วขนาดของ mouse pad ตัวนี้เนี่ยตามสเปคเขาแจ้งว่าคือห้าร้อยคูณห้าร้อยมิลลิเมตรนะครับแต่ว่าจริงแล้วเนี่ยยาวประมาณสี่ร้อยเก้าสิบห้าเนาะกว้างสี่ร้อยเก้าสิบสามนะครับก็ถือว่าประมาณนั้นแหละนะครับถือว่าเป็นไซส์ที่จุใจโคตรๆแล้วก็เป็นไซส์ที่ชอบมากๆแล้วก็ในส่วนของสีเนี่ยเขามีแค่สีเดียวนะครับจะเป็นสีแดงเนาะเป็นแดงที่รู้สึกประนีประนอมประมาณหนึ่งนะไม่ได้แดงแบบแดงจะแดงอ่ะเออไม่ไม่ได้ถึงขนาดนั้นนะครับซึ่งเขาบอกว่ามันคือสี Viva Magenta เป็น Pantone ประจำปี สองพันยี่สิบสาม นี้
ก็ถือว่าดีนะครับเป็นแดงที่ดูดีดูพอดีนะครับดูแบบแดงแดงกำลังดีอะไรเงี้ยเข้าใจ
และก็ตรงบริเวณมุมขวาล่างจะมีโลโก้นะครับเขาสกรีนมาเนาะจะเป็นรูปหยินหยางนะครับฟากหนึ่งก็จะเป็นโลโก้ของ Loga อีกฟากหนึ่งจะเป็นโลโก้ของร้าน micemod นะครับซึ่งผิวตรงบริเวณโลโก้เนี่ยมันจะไม่ใช่ผิวเดียวกับ mouse pad นะครับก็ไม่รู้ว่าระยะยาวมันจะเป็นยังไงนะ
แต่ก็ถือว่าอยู่ในตำแหน่งที่ไม่รบกวนการใช้งานอะไรนะครับ
แล้วก็ในส่วนของความหนาเนี่ยหนาอยู่ที่ประมาณ สามจุดห้า มิลลิเมตรนะครับความแน่นความ firm เนี่ยถือว่าแน่นประมาณหนึ่งเลยนะพอๆกับ Artisan Mid เลยนะครับเวลาใช้งานเนี่ยผมรู้สึกว่าแขนกับเมาส์เนี่ย feeling มันแบบเหมือนถึงผิวโต๊ะเลยอะไม่รู้คิดเองหรือเปล่านะครับรู้สึกประมาณนั้นจริงๆซึ่งก็ถือว่าเป็น character ของตัว mouse pad นะในส่วนของ Stitching นะครับก็เป็นแบบ low profile ก็คือตัวขอบเนี่ยจะต่ำกว่าเนื้อ mouse pad แล้วก็เรื่องรายละเอียดเนี่ยถือว่าเนียบมากไม่มีเส้นด้ายอะไรเด้งออกมาขอบบางไม่เทอะทะไม่บาดผิวเรื่อง Stitching เนี่ยผมว่าเขาได้ทำออกมาได้ดีอยู่ในเกณฑ์ที่ดีมากเลยนะแล้วก็ในส่วนของตัว base หรือว่าฐานแล้วการยึดเกาะเนี่ยเขาจะใช้วัสดุเป็น Rogers Poron นะครับก็คือ Poron แนวแนว Artisan นั่นแหละ character ก็จะแบบวางแรกๆก็อาจจะดิ้นได้หน่อยๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่เราใช้งานหรือวางไว้สักระยะหนึ่งแล้วเนี่ยมันก็จะเริ่มยึดเกาะเนาะก็จะนิ่งมากขึ้นอะไรประมาณนั้นนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นขึ้นอยู่กับผิวโต๊ะของแต่ละคนด้วยในเรื่องของการยึดเกาะก็ทำได้ดีนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรเนาะแต่ถ้าเทียบกับ Poron ของบางเจ้าเนี่ยผมรู้สึกว่าตัวเทนจิจะยึดเกาะกับผิวโต๊ะของผมได้ช้ากว่าเล็กน้อยคือหนึบช้ากว่าอะไรประมาณนี้อันนี้ไม่แน่ใจว่าเป็นที่เนื้อโพ รอนความ firm ของ mouse pad ความแน่นความกระด้างความแข็งหรือว่าเป็นที่ผิวโต๊ะผมไม่แน่ใจเลยนะครับว่าปัจจัยไหนบ้างที่เกี่ยวข้องเนาะแต่ก็นั่นแหละนะครับตอนใช้งานมันไม่ได้มีปัญหาอะไรมาดูต่อในเรื่องของผิวดีกว่าผิวเทนจิเนี่ยเป็นอะไรที่พิศวงสำหรับผมมากเลยนะตอนแรกอะเพราะโดยปกติเวลาได้ mouse pad อะไรมาสักอย่างเนี่ยไม่ว่าเราจะจับหรือสัมผัสมันแบบไหน เรามักจะแยกแยะหรือประมาณผิวสัมผัสหรือ texture มันได้ทันทีถูกไหมเช่นอ่ะตัวนี้ผิวเรียบนะอ่ะ smooth น่าจะดูดแขน หรือว่าตัวนี้อ่ะลอยลอยล้วนๆสักๆบาดผิวอะไรแบบเนี้ยเราจะมีสเกลในสมองทันที เราจะสามารถแยกคร่าวๆได้โดยทันที และก็โดยปกติจะมีแค่คำตอบเดียวเสมอว่ามันจะอยู่ตรงไหน แต่ที่เทนจิมันทำให้ผมงง เพราะตอนแรกที่จับด้วยการเอานิ้วไปสัมผัสไปลูบเนี่ยผมรู้สึกว่านี่เป็น mouse pad เนื้อละเอียด smooth มากๆเลย แต่พอเปลี่ยนจากนิ้วเป็นมือปุ๊บมันจะรู้สึกว่าไอ้ความ smooth นี้เนี่ยมี texture ของผ้ามากขึ้น ซึ่งก็การสัมผัสเนี่ยเพิ่มพื้นที่ในการสัมผัสมากขึ้น มันก็สัมผัสความเป็นผ้ามากขึ้นก็ make sense แหละ แต่เนี่ยมันแค่แบบมันเป็นการมากขึ้นที่รู้สึกอีกแบบหนึ่งอะแล้วก็ texture ที่สัมผัสได้เนี่ยมันก็เป็น texture แบบโดดๆอะงงไหมหรือมือผมมันสากมันด้านผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่รู้จะอธิบายยังไงแต่เอาเป็นว่าเทนจิเป็น mouse pad ผิวเรียบเนียน smooth นะครับมีความเป็นผ้าแล้วก็ได้การปาด mouse pad เนี่ยขึ้นลงไม่ว่าจะด้วยเมาส์หรือจะด้วยมือของคุณนะครับคุณจะรู้สึกถึง texture มากกว่าการปาดซ้ายขวาประมาณหนึ่งเลย ก็เลยทำให้การปาดขึ้นลงเนี่ยมี control ที่มากกว่าการปาดซ้ายขวาค่อนข้างจะชัดเจนเลยเพราะปกติเรื่องนี้ผมไม่ค่อยพูดใน mouse pad ตัวอื่นสักเท่าไหร่นะครับตัวนี้แค่สัมผัสได้ประมาณนั้นนั่นคือเรื่องของผิว ซึ่งไอ้ผิวงงๆแปลกๆเนี่ยตอนเอามาเล่นเกมมันก็ทำให้ผมชอบแปลกๆเหมือนกันนะเวลาพูดถึงการใช้งาน mouse pad เนี่ยผมมักจะพูดถึงกลุ่มก้อน mouse pad ที่ผมชอบเนาะอย่างเช่น Artisan Hayate Otsu Zero Soft เอ ซี Plus Saturn Pro Shiro อะไรแบบเนี้ยที่พูดถึงกลุ่มเหล่านี้เพราะว่าไม่ว่าจะในเชิง speed control ที่เกิดกับตัวเมาส์เนี่ยผมรู้สึกว่ามันถนัดดีรู้สึกกลางๆดีเอาไปเล่นเกมแนวไหนก็ได้ช้าก็ได้เร็วก็ได้ แล้วก็อีกเรื่องที่ผมชอบก็คือมันไม่ดูดแขนนะครับผมชอบ feeling ที่แขนเราลอยๆอ่ะแบบมันไม่รู้สึกหน่วง ผมไม่ค่อยชอบ mouse pad ที่แบบเอาแขนไปวางทั้งท่อนแล้วรู้สึกหนืดๆตรงท่อนแขนอ่ะมันรู้สึกรำคาญอ่ะซึ่ง Tenchi Pro ตัวนี้ผ่านทุกข้อเลย มันก็เลยเป็นสมาชิกกลุ่มก้อนใหม่ของผมโดยทันทีนะครับแต่แต่ต้องเพิ่มเติมอีกนิดหนึ่งนะครับว่าอย่างที่ผมบอกไปผิวของอีเทนจิอ่ะมันแปลกๆ เวลาแขนลงไปอ่ะมันจะรู้สึกลอยๆนะไม่หน่วงซึ่งดีมากถูกต้องตามสเปคที่อยากได้ แต่พอเมาส์ลงไปอ่ะมันจะรู้สึกว่า control จะสูงกว่าค่าเฉลี่ยกลุ่มก้อนที่ผมชอบนิดหนึ่งเว้ยแล้วเวลาปาดเมาส์ไปมา มันจะรู้สึกถึง texture หลายๆ อย่างหลายๆเลเวลใต้เมาส์อ่ะซึ่งผมถือว่าแปลกแต่ก็เจ๋งดีทำให้รู้สึกว่า mouse pad ตัวนี้เนี่ยมีความเร็วกลางๆค่อนไป control หน่อยๆเนาะแล้วก็มีจุดเด่นสูงกว่าชาวบ้านพอสมควรเลย character มันมันแตกต่างอ่ะเอาไปเล่นเกมอะไรก็ค่อนข้างจะ happy นะครับแล้วก็ในส่วนของความคงทนเนี่ยนี่คือสภาพที่ใช้งานมาประมาณ หนึ่ง อาทิตย์กว่าๆเล่นเกมเฉลี่ยวันละ สาม ชั่วโมงนะครับใช้งานทั่วไปวันละ หก ชั่วโมง up ประมาณนี้
ตรงนี้ปะเนี่ยเหมือนตรงเนี้ยมันจะด่างๆ เห็นปะวะ มองยากมาก
นั่นแหละฮะ mouse pad สีแดงมองความเสื่อมค่อนข้างยากนะครับแล้วก็การใช้งานมันก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับก็ถือว่าเป็นข้อดีอันหนึ่งของ mouse pad แบบ uncoat อะเนาะเรื่องถัดมาก็คือเรื่องของราคานะครับ Tenchi Pro ค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งพันแปดร้อยเก้าสิบ บาทนะครับก็ถือว่าเป็นราคาที่สูงกว่าค่าเฉลี่ย mouse pad ทั่วไปเนาะซึ่งเข้าใจได้มัน Premium นะครับแล้วหลายๆอย่างหลายๆปัจจัยอะทำออกมาได้ดีมากเนาะ
ตอนแรกที่เดาคิดว่าราคาตัวนี้น่าจะ สองพัน ต้นๆนะครับแต่ปรากฏว่ามันไม่ถึง
ก็ถือว่าโอเคนะครับสมน้ำสมเนื้อสุดท้าย Tenchi Pro นี้น่าจะเหมาะกับใครในความเห็นผม ถ้าคุณต้องการ mousepad build quality เกรด Premium เลยนะ ไซส์ใหญ่จุใจความเร็วกลางๆ control นี่ผิวเนียนๆพับผ้า แต่ไม่บาดผิวไม่ดูดแขนแน่ๆ ผมว่า Tenchi Pro น่าจะเป็นตัวจบได้เหมือนกันนะ อันนี้ส่วนตัวค่อนข้างชอบนะครับ โอเค ประมาณนี้ถ้าใครสนใจเจ้าตัว Tenchi Pro เนี่ยสามารถเข้าไปดูได้ที่เว็บไซต์ micemod dot gg นะครับอย่าลืมใส่โค้ดส่งฟรีเก้าเก้าสาธุด้วยนะครับหรือว่าร้าน micemod ใน Shopee ก็ได้เช่นกันครับลิงก์ทุกอย่างผมจะทิ้งไว้ใน description โอเคทั้งหมดทั้งมวลประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมี mouse pad อีกเพียบเลยเพียบจริงๆนะครับไปก่อนละหวังว่าจะได้เจอกันใหม่ครับ Enjoy your time ทุกคน bye.